นิกกี้ พิ้มทนไม่ไหวประกาศช่วยริวอาทิตย์ลั่นจะให้งานทำ โซเชียลแห่ชื่นชมน้ำใจพร้อมแจ้งพิกัดที่อยู่อดีตพระเอกคนดังจากกรณีข่าวที่สร้างความตกใจหนักให้กับบรรดาวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เมื่อพระเอกดังแห่งยุคอย่างอาทิตย์ริวออกมาเปิดใจเล่าชีวิตล่าสุดในวัย สี่สิบสี่ ปี จากพระเอกสุดฮอตเจอมรสุมชีวิตหนักไร้งานไร้บ้านไร้ครอบครัวต้องนั่งขายของตามตลาดนัดรวมถึงโรคภัยที่รุมเร้าทำให้ชีวิตต้องดำเนินมาถึงจุดนี้ซึ่งหลังให้สัมภาษณ์บอยวันบันเทิงถึงกับปาดน้ำตาโดยริวอาทิตย์เผยเคยโดนหาว่าบ้าจิตหลุดไม่ปกติ สิบห้า ปีซึ่งนับว่าเป็นมรสุมชีวิตที่ถาโถมทั้งการทำงานชีวิตส่วนตัวและความสุขที่หายไปต้องขายของเลี้ยงตัวเองเพื่ออยากมีชีวิตใหม่มีอนาคตใหม่อีกทั้งริวอาทิตย์ยังป่วยเป็นไบโพล่าต้องรักษาตัวมานาน สิบ ปีเข้าออก ห้า โรงพยาบาลและใช้ธรรมะเยียวยาจนอาการก็ดีขึ้นด้านความรักก็ไม่สมหวังมีปัญหาภายในครอบครัวมีลูกสามคนผู้ชายสองคนกับภรรยาคนแรกและผู้หญิงหนึ่งคนกับภรรยาคนที่สองก็ถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกเลยต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ล่าสุดนักร้องดังยุคเดียวกันอย่างนิกกี้ พิ้มทนไม่ไหวหลังเห็นข่าวประกาศช่วยเหลือริวอาทิตย์หรืออาทิตย์ริวลั่นจะให้งานทำและอยากช่วยเหลือใครมี contact ให้ติดต่อมาได้เลยนิกกี้ พิ้มได้โพสต์ข้อความว่าใครมี contact อาทิตย์ริวรบกวนแจ้งผมด้วยผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขาฝากข้อความทาง inbox ได้เลยครับทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้ามาให้ข้อมูลว่าปกติริวอาทิตย์จะขายของที่ตลาดนัดในอ้วนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าวันนี้เจอจะทักไปบอกนิกกี้ พิ้มก็ตอบกลับไปว่าจะให้ทีมงานติดต่อไปเพื่อสอบถามรายละเอียดนิกกี้ตอบว่าทักมาใน inbox เลยครับแล้วรบกวนทิ้งเบอร์โทรศัพท์เขาไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมติดต่อกลับไปขอบพระคุณมากครับ